สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ครับ เมื่อวานนี้นะฮะเราก็น่าจะทราบกันดีแล้วนะครับว่าทาง Federal Reserve นะครับหรือว่า FED หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยได้มีการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็มันส่งผลต่อราคาทองคำนะครับรวมถึงสกุลเงิน US ดอลลาร์อย่างไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะมาสรุปกันแล้วลองดูกันว่าในอนาคตนะครับมีแนวโน้มที่จะทำให้ราคาเนี่ยมันวิ่งในทิศทางไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะผมขอพาไปดูสภาวะตลาดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ เริ่มที่ตัวเลขฝั่ง PPI นะครับของทางสหรัฐนะช่วงทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะครับ ก็ปรากฏว่าตัวเลขเงินเฟ้ออันนี้นะครับ มันก็ออกมาในทิศทางต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะลดลงนะครับ ก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัววิ่งสูงขึ้นไปนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าราคาณตอนนั้นนะฮะอาจจะรอในการเล่นตัวอัตราดอกเบี้ยของเฟดอยู่นะครับ ก็เลยเป็นการเทรดตามเทคนิคได้ณตอนนั้นนะครับ ส่วนไฮไลท์เมื่อคืนนี้นะครับ ก็คือช่วงที่เฟดประกาศอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็คืออยู่ที่ 5.25% นะครับ ซึ่งเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่เฟดคงอัตราดอกเบี้ย นะครับหนึ่งเลยก็คือการ ชะลอเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในเรื่องของ recession หรือว่าสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับสองเลยคือตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะแล้วนะครับCPI ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.1% นะครับซึ่งถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเข้าใกล้เป้าหมาย 2% มากแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเฟดใช้นโยบายการเงินที่ต้องเรียกว่าเข้มงวดแข็งแกร่งแล้วก็เป็นยาแรงนะครับ ก็เลยทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อมันได้ลดลงมาขนาดนี้นะครับ เมื่อวานนี้พอคงอัตราดอกเบี้ยเสร็จปุ๊บนะครับ ราคาทองคำเนี่ยก็ได้ทิ้งตัวลงจนถึงเช้านี้เลยนะครับ หลักๆแล้วนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นเพราะว่าโอเค ตอนนี้เฟดไม่ต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้ว นะครับในการประชุมครั้งล่าสุดนี้นะครับ แล้วก็ความกังวลในเรื่องของ recession เนี่ยมันก็จะลดน้อยถอยลงไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันมากลับกันก็คือ US ดอลลาร์เนี่ยก็ปรับตัวร่วงเช่นกันนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้นะครับ US ดอลลาร์อาจจะร่วง ทองก็อาจจะร่วงได้นะครับ ก็แต่โดนเขาสับขาหลอกไปนะครับ แต่ทีนี้พอเฟดเนี่ยได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยปรับขอโทษครับมีการคงอัตราดอกเบี้ยไว้แล้วเนี่ยนะครับ ก็หลังจากที่คุณโพเวลออกมาแถลงกับทางสื่อมวลชนเนี่ยนะครับว่าโอเค ครั้งนี้เนี่ยเราคงอัตราดอกเบี้ยนะ แต่มีโอกาสที่การประชุมในครั้งถัดไปเนี่ยนะครับที่ยังเหลือเนี่ยเฟดอาจจะมีโอกาสขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 2 ครั้ง แต่ว่าจะเป็นการขึ้นแบบระยะกลางๆ ระดับกลางๆนะครับ ก็จะคือจะว่าขึ้นไม่สูงมากนะครับ ก็น่าจะประมาณ 0.25% อีก 2 ครั้งนั่นเองนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราคำนวณดีๆเนี่ยในสิ้นปีนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่อัตราดอกเบี้ยของทางเฟดเนี่ยจะอยู่ที่ 5.75% นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ อันนี้ก็อ้างอิงจาก dot plot ด้วยนะครับ ภายในปี 2024 เนี่ยอาจจะเหลือ 4.6% แล้วก็ภายใน 2025 อาจจะเหลือ 3.4% นะครับ ถามว่าทำไมเฟดยังต้องส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ เพราะว่าเขาเนี่ยยังมองว่า ตัวเลขเงินเฟ้อนะครับมันยังคงอยู่ในระดับสูงกว่าเป้าหมายนะครับแล้วก็ตลาดแรงงานเนี่ยที่เขา มั่นใจนักมั่นใจหนาเนี่ยถึงแม้จะออกมาแย่แค่ไหนนะครับแต่ว่าคุณพาวเวลเองก็ยังบอกว่ามันยังคงอยู่ในระดับที่ FED รับได้นะครับดีกว่าที่ FED คาดการเอาไว้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแปลว่าการที่อัตราดอกเบี้ยมันสูงขึ้นกว่านี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เศรษฐกิจยังสามารถพอที่จะเติบโตไปได้นะครับก็คือขอกดดันเงินเฟ้อให้มันลงมาเร็วที่สุดเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะในวันนี้นะยังคงมีข้อมูลที่เราจะต้องติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปทางฝั่งสหรัฐก่อนแล้วกันคืนนี้ก็จะมีการประกาศหลักๆ3ตัวนะครับที่จะเป็นข้อมูลที่มีโอกาสส่งผลต่อราคาของ US ดอลลาร์นะครับหนึ่งเลยก็คือตัว Initial Jobless Claim นะครับหรือว่าคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับตรงนี้คาดการณ์ว่าออกมาเนี่ยน้อยลงนะครับแปลว่ามีคนตกงานเนี่ยน้อยลงนะครับค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ต่อมาเป็นการผลิตนะครับดัชนีการผลิตจากรัฐฟิลาเดลเฟียนะครับอันนี้ออกมาแย่ลงนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัว Retail Sale นะครับคาดการณ์ออกมาแย่ลง เพราะฉะนั้นเวลาทุ่มครึ่งเนี่ยอาจจะนะครับอาจจะค่อนข้างผันผวนนะครับก็ส่วนตัวผมน่าจะมุ่งเน้นไปที่ Initial Jobless Claim นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเลขภาคตลาดแรงงานเนาะที่ FED เขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะครับถ้าตัวนี้ออกมาดีขึ้นตามที่คาดการณ์เอาไว้นะครับก็คาดว่าจะส่งผลดีต่อสกุลเงิน US ดอลลาร์วันนี้ทองกับดอลลาร์อาจจะฉีกกันแล้วนะครับเมื่อวานเป็นเพื่อนรักกันวิ่งไปในทิศทางใกล้ๆกันแต่วันนี้อาจจะฉีกกันได้นะครับก็ให้ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะครับส่วนช่วงทุ่ม15นะครับ 1 ทุ่ม 15ก็จะมีการประกาศข้อมูลสำคัญจากทาง ECB หรือว่าธนาคารกลางยุโรปนะฮะจะเป็นการประกาศอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับครั้งนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมครับก็คือนักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.25% นะครับก็คือเปลี่ยนจาก 3.75 เป็น 4.00% นั่นเอง ถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่าออกมาในทิศทางนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะ ผลักดันให้กับสกุลเงินยูโรเนี่ยมันสามารถปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับก็ระมัดระวังกันไว้ด้วยแต่นะครับแต่เราต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมา price in ไปเรียบร้อยแล้วนะครับราคารับรู้ตลาดรับรู้แล้วนะครับว่ามันจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยประมาณ 0.25 นะครับเพราะฉะนั้นเวลาข่าวออกเนี่ยมันก็อาจจะดันขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ให้ระมัดระวังการเทขายณช่วงนั้นด้วยนะครับถ้าเกิดมีการเทขายขึ้นมาก็อาจจะ ทำให้พอร์ตเราเสียหายหรือว่าติดดอยได้นะครับก็ลองคำนวณดีๆนะครับแล้วก็ลองใช้ในตัวเทคนิคเข้ามาช่วยด้วยนะครับว่าราคาถึงเป้าหมายของฝั่งขาขึ้นในระยะสั้นหรือยังนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ให้ระมัดระวังการตอบคำถามหรือว่าการแถลงการจากสื่อต่อสื่อมวลชนของคุณคริสตินลากาดด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางเทคนิคกันบ้างนะผมขอให้เป็น ราคาทองคำแล้วกัน นะครับราคาทองคำก็ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าจะหลุดกรอบ Triangle ใน Time Frame H1 ขึ้นไปนะฮะมันจะค่อนข้างชัดนะครับแล้วก็ตอนนี้ราคาเหมือนกับว่า กำลังจะกลับขึ้นมา test นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเกิดว่าจะเทรดตามเทคนิคเลยผสมกับการที่ US ดอลลาร์มีโอกาสแข็งค่าจากตัวเลข Initial Jobless Claim ที่ออกมาอาจจะออกมาดีขึ้นนะครับ วันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะ อาจจะฉีกกันนะครับ แล้วก็รวมถึงความกังวลในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงนี้ เน้นว่าในช่วงนี้นะครับ มันเริ่มที่จะลดน้อยถอยลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าตัวเลขตลาดแรงงานออกมาดีอีก ก็มีโอกาสที่จะทำให้ สกุลเงิน US ดอลลาร์คืนนี้กลับตัวแข็งค่า แล้วก็ราคาทองคำปรับตัวลงได้นะครับ ซึ่ง โซน sell นะครับ หรือว่าจุดที่ปลอดภัยตามเทคนิคเนี่ย ขออนุญาตให้เป็นประมาณ 1,942.5 นะครับ เพราะว่ามันคือการที่กลับขึ้นไป test ตัว neckline ที่เขาหลุดลงมานะครับสองเลยนะครับ คือมีตัว supply zone อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองวัด Fibonacci swing นี้นะครับก็จะประมาณ Fibonacci 38.2 นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดกลับตัวนะครับ ที่มีโอกาสจะสามารถกลับตัวได้เช่นกันนะครับ ส่วนเป้าหมายของราคานะครับ ถ้าเกิดว่าหลุด low เดิมลงไปได้เนี่ยนะครับ ใครอาจจะลองถือยาวหน่อย ก็มีโอกาสจะลงไปทดสอบที่ 1,902 ได้นะฮะอันนี้เป็นโซนแรกนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองถือยาวนะครับ วันนี้อาจจะไม่ถึงนะครับ แต่ว่ารอดูอีกสักวัน 2 วันนะครับ ลอง หาจังหวะการเข้าออเดอร์ใน sell กันดูนะครับ เว้นแต่ว่าราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะปรับตัวขึ้นไปจริง ๆ นะครับเขาต้องทำลายโครงสร้างในฝั่งขาลงก่อนนะครับ อาจจะต้องมีการเลย high นี้ขึ้นไปนะครับ ก็คือจะเป็นสามเหลี่ยมที่ false break นั่นเอง แล้วก็มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นไปได้ถ้ายืนเหนือ 1,960 โดยประมาณครับ โอเคครับ ยังไงนะฮะวันนี้ก็ยังคงมีข่าวสารสำคัญ แล้วก็คาดว่าน่าจะส่งผลต่อราคาหรือตัวที่เรากำลังจะเทรดกันอยู่ ยังไงก็ money management กันให้ดี แล้วก็ ตั้ง stop loss กันไว้ด้วยนะครับ ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ครับ